มามาครับมื้อนี้สวยแล้วท้องก็เริ่มฮ้องแล้วมื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ มื้อนี้สิเป็น ตำหน่อไม้ครับพี่น้องเป็นตำหน่อไม้ ผักลุยสวนมื้อนี้ผักลุยสวนจักแม่นอีหยังแหน่ฮกกะหล่ำถั่ว บักเขือ หนังไก่อันนี้จะเป็นผักหนอกหรือว่าใบบัวบกของบ้านเฮาภาคกลางบ้านเฮาเรียกแหละพี่น้องภาคอีสานสิเอิ้นว่าใบบัวบกโอ้บ่แม่นเอิ้นผักหนอกขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง <laughs> มามาครับ บ่ต้องเว้ารู้ดอกท้องเริ่มหิวแล้ว เริ่มสั่นแล้วเบาหวานขึ้น ต้องระงับด้วยการกินข้าว <laughs> มาครับพี่น้องมามาคำแรกมามากินกันนำกันครับ มะเขือกับหวานดีดีพี่น้อง ผักลุยสวนครับมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินกันเนาะ การบ่มีแนวกินมากินตำหน่อไม้นำกันได้อพี่น้องเด้อ บ่เคยกินเมนูนี่เห็นก็เลยอยากลอง ปากหน่อยๆจึงคำใหญ่เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะคอยติดตามรับชมกันเด้อครับเด้อขอขอบคุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคำติชมเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ